คุณผู้ชมครับเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับซึ่งบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดก็มีการเปิดสั่งจองเข็มที่ระลึกตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยคณะกรรมการอำนวยการจัดงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานกรรมการกับมีมติเห็นชอบให้สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นหน่วยงานเดียวที่ดำเนินการจัดทำเข็มที่ระลึกตราสัญลักษณ์สำหรับจำหน่ายให้แก่ประชาชนเพื่อใช้ประดับและเก็บไว้เป็นที่ระลึกในราคาเข็มละ สามร้อย บาทโดยนำเงินรายได้ภายหลังหักค่าใช้จ่ายนั้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยซึ่งเข็มที่ระลึกตราสัญลักษณ์ครับได้จัดทำโดยช่างฝีมือผู้มีความชำนาญจัดทำด้วยความประณีตละเอียดอ่อนสวยงามสมพระเกียรติและมีคุณค่าเหมาะสำหรับเก็บไว้เป็นที่ระลึกเนื่องในโอกาสอันเป็นมหามงคลนี้ ทั้งนี้ครับสามารถสั่งจองได้ที่บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับโดยจองจองผ่านทางเว็บไซต์ ไทยแลนด์โพสต์มาร์ท ดอท คอม หรือว่าที่ทำการไปรษณีย์ทั่วประเทศซึ่งผู้สั่งจองครับจะได้รับเข็มที่ระลึกตราสัญลักษณ์ประมาณเดือนมิถุนายนนี้ตามลำดับของการสั่งจองสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมครับเกี่ยวกับการสั่งจองเข็มที่ระลึกตราสัญลักษณ์ได้ที่ call center หมายเลขโทรศัพท์ครับ หนึ่ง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 